สวัสดีนะครับเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือ เซียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ ชาโลเล่ขายดีนะซื้อได้นะครับ ครับ เวียดนามซื้อเล่นะครับ สาวน้อยสิบแปดนะ เปิดตึงนะครับเปิดตึงนะครับ สูงร้อย เอา เอา ตึงนะครับ เบื้องข้างหน้าเมื่อนี้ข้างหน้า นะ เอา นมไข่ไข่ ว่าจอยแม่แยกเลย สาวน้อยจะบาทนะครับสาวน้อย
ได้เก้าพัน
เก้าพัน อยากอยากเก้าพันมาสันวานะครับมันมีคนต่ออยู่ <laughs> โอ้ย
ขายอะไร
นะครับ
เขาให้แต่เจ็ดพันสามเจ็ดพันสี่
เข้าใจ โอ้ยนะครับ เปิดไปเก้าพันมีแต่คนมาให้เจ็ดพันนั่นขายไปมันนะมีแต่คนมาต่อต่อถึงกันนะพี่น้อง ร้อยสามสิบได้ดอกนะครับทายร้อยสามสิบสาวน้อยนะครับ สาวน้อยอ่ะ สนใจเนี่ยติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ นี่เบอร์ว่าเออจำเบอร์ว่าได้นะ จำเบอร์ว่าได้นะนะ จำเบอร์ว่าได้เอา นี่ นะครับมือนี้ว่าซ้ำนี้นะครับเก้าพันนะครับ ราคานะครับเก้าพันสน
ซื้อตะกี้ยังจำอยู่หา
แม่แยกลูกเจ้าบาทนะครับแม่แยกลูก
หมื่นหกพันห้าครับ
หมื่นหกพันห้าร้อยสนะครับ ร้อยถ่ายร้อยห้านะครับ
ลูกไปว่าหัน
นะครับ ถ่ายร้อยห้าสิบนะครับ หมื่นหกพันห้าร้อยต่อได้รถใดคือเก่านะครับ สนใจที่ต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
ห้าหนึ่งสี่สี่ครับ
ห้าหนึ่งสี่สี่นะครับสนใจต้องมาสอบถามกันนะครับ หมื่นหกพันห้านะครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ นมไข่ๆอยู่นะนม นมมีห้อยดูดนะครับนมซีนมดีนะครับ ตาดีนะ เครื่องดำๆนะครับหางหลากดินนะครับ วัวนะครับบรรยากาศหนาแน่นอยู่นะครับ โอ้ เหล่ลอยเนื้อ โอ้โอ้ว่าให้ว่าให้ มันคือหาวกัน งัวเล่งัวเล่ร้อยเนื้อร้อยเนื้อจักบาทครับแบบนี้
ยังไงสามสิบห้าครับ
สามสิบห้านี่นะครับคุณนะถ่ายร้อยห้าสิบบวกนะครับ เป็นแม่แยกลูกนะครับนมมีห้อยดูดอยู่นะครับเอาตีเป็นร้อยเนื้อนะครับ นมมีห้อยดูดเลยครับงัวเล่คนนะสามหมื่นห้าสนะร้อยห้าสิบบวกนะครับอ้วนๆใหญ่ๆนะครับตัวนมมีห้อยดูดอยู่นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ฮะ
มีเบอร์ติดต่อครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามเก้าศูนย์
สามเก้าศูนย์
สามศูนย์สี่สอง
สามศูนย์สี่สองนะสนใจโทรมาสอบถามนั่นครับสามหามันอยากอยากนะครับ ครับ
ต่อรองไหนเลย
ต่อได้อยู่ต่อได้อยู่นะครับคุณนะเอานี่ร้อยใหญ่นะครับร้อยใหญ่นะครับร้อยใหญ่ราคา <laughs> เงียบนะครับหอยเพิ่นว่าร้อยใหญ่เงียบนะครับเงียบเงียบอีหลีนะครับนะครับ ส่วนมากที่ซื้อกันเรื่องนั้นร้อยน้อยๆนะครับร้อยใหญ่อยากตึงนิดหน่อยนะครับ ตึงนะครับแม่อยู่ลูกจักบาทครับป๋าอยากจักบาทแม่เปียว
พัน
หมื่นพันครับสูงร้อยสามห้าบวกนะครับ ลูกประมาณสามตัวนี่แหละนะครับหมื่นพันครับครับ เปิดหมื่นพันนะครับเวียดนามต่อครับสนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับป๋านี่เบอร์ปะจำจำเบอร์ไม่ได้นะครับป๋าเพิ่งจำเบอร์ไม่ได้นะครับ
จำไม่ได้
<laughs> ครับไปเอาแต่ว่าเมื่อนี้นะครับเมื่อนี้มีง่วงงามอยู่นะครับ เดี๋ยวสิพาหม่นเข้าไปเบิ่งนะครับม่นม่นฝ่าฝ่านะครับเดี๋ยวสิฟ้า เดี๋ยวจะพาฝ่าฝูงวัวเข้าไปชม <laughs> หม่นหม่นคำเดียวนี่โอ้อธิบายยากครับเนี่ย <laughs> โอ้ครับท่านนี่เวียดนามต่ออยู่นะครับ เวียดนามต่ออยู่นะครับ
เจ้าตัวได้เราบ่ได้เบิ่งครับบ่มีปีบ่มีปี
แม่ลูกอ่าเวียด
เก่าบ่ขึ้นบ่เกิด
เวียดนามให้สามหมื่นห้า
สามหมื่นแปดซื้อบ่เป็นหยังซื้อบ่ได้ตะกี้คือซื้ออยู่
อืมว่าแปดพัน
เปลี่ยนแล้วติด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 
แปดพันสามหมื่นสามหมื่นกว่านะครับเวียดนามให้นะคุณนะ
เอาไหนบัตรนั่งพี่
หัวใหญ่
เอาไหนนั่งพี่บัตรฮอดใช้แล้ว
หมดใส่แล้ว
เฮ้ยแก้ว
ไปแล้วนะครับแม่ลูกครับเนี่ย
แม่สาวครับ
แม่สาวสาวน้อยกับสาวใหญ่
ครับ
สาวน้อยจักบาทครับสาวน้อย
เงินพัน
หมื่นพันสาวใหญ่จักบาทครับ
เงินสาม
หนึ่งสามสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์
ห้าห้าหนึ่งแปด
ห้าห้าหนึ่งแปดสนใจโทรมาสอบถามเบอร์เดียวมาวนมาเป็นคนไทยครับ เดี๋ยวอันนี้เด็กหน่อยมันขึ้นดี เดี๋ยวนะ ครับอ่ะครับ ครับ สาวหน่อยเครื่องดำนะครับสาวใหญ่เครื่องเหลืองนะครับ ครับ
รถเล่ารถเล่ารถที่รับครับแต่ว่าของผมไม่ได้เอาขึ้นหรอกผมเอาขึ้นเองหรอก แล้วเจ้าจังกัน
ครับรถรับจ้าง
ม่นม่น
ขนงัวอย่างงัวนะครับ
อืม เฮ้ย
ยังมีอยู่เนาะครับไปทาง
หวงเลย
ไปบ้านนุชเปื่อยนะครับงัวตัวหนึ่ง
หวงท่านโอ้มันเสียงว่าเป็นต่อราคากันนะครับ
ที่จะมารับงานนะครับ ไปทางนุชเปื่อยเนาะไป
ห่าง ห่างสาวเป็นต่อราคาอยู่นะครับ
งัวตัวหนึ่ง มารับงานนะครับอยู่กับ
ว่ามันอยาก แม่ลูกแดงๆงามๆนะครับ วัวงามวัวงามพี่น้อง เปิดราคาแล้วเนี่ยนะครับ
เปิดท่านท่านนี่ก็สามสิบเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพันนะครับ
แต่ว่าอยู่สนามเปิดเดียวสามสิบเอ็ด
ครับอยู่สนามสามเจ็ดครับป้อมทรงนะครับสามหมื่นเก้านะครับ ครับเครื่องดำๆนะแม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ
แม่ลูกเลี้ยงอาจารย์
ครับลูกแรกนะครับแม่ลูกแรกงัวงามนะครับโอ้ลูกโตดีขนาดนั้นงัวงามนะครับ ครับ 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 นะครับ นมดีนมซีนะครับนมดีนมซีนมสวยนะครับครับ สามหมื่นเก้าพันนะครับ คุณนะขวัญจับดีนะครับโตดีนะครับงวดเต็มดีนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
สามสอง
สามสองศูนย์ศูนย์สนใจโทรมา ครับงัวแขวซีนะครับลูกแรกนะครับฟันแท้สองคู่นะครับลูกแรกนะครับสูงนะครับ ยาวๆครับ อ่ะ งัวแดงงัวงามนะครับ เอาไปเลี้ยงใจซื่นๆนะครับงัวงามนะครับ เอาผู้ใดมักงัวงามไปเลี้ยงใจซื่นๆเบิ่งนะครับ ครับมื้อนี้ มีตัวเป็นตะเบิงกับพ่อได้เบิงอยู่นะครับ สำหรับ เอฟ ซี บอกว่าอยากเบิงงัวงามนะครับเพิ่นก็นะครับเดี๋ยวแอดมินสิพาไปถามร้อยเนื้อเบิ่งนะครับร้อยเนื้อเป็นยังไงนะครับ เอาสิถามปนๆกันไปนะงัวขี้ไล่ก็ถามนะครับ เอามาขายก็ จะขายกันหมดนะ <laughs> เอามาขายเนาะอยากขายอยากขาย
ครับลูกค้านะครับที่ขาย ว่าให้ในห้าง คอกสิบสี่ทับหนึ่งนะครับ ในปีเพิ่นเขียนไว้คนเดียวนะครับ แต่ทุกตัวนะครับนำว่าไปส่งเพิ่นแล้วก็รับตามนาคอกเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
ขายเลย ร้อยสี่สิบขาดทุนสี่พันคนนะ
สิบสี่ทับหนึ่งนะครับคอกเต่าหง เอางัวไปส่งเพิ่นรับตามนาคอกนะครับสำหรับลูกค้า
ได้กันจังหวัดครับ
ขายงัวให้ในห้างนะครับ
เก้าพันหมื่นเก้า
ในปีเพิ่นเขียนไว้ว่าขุนเดียว
ครับ
นะครับ คอกสิบสี่ทับหนึ่ง ในห้างเพิ่นรอจ่ายตังอยู่หน้าคอก
ครับ
เดี๋ยวนี้เลยนะครับ
หมื่นเก้า หมื่นเก้านะครับสูงร้อย สี่สิบห้าบวกนะครับเนี่ยอ้วนๆใหญ่ๆนะครับมันนี้งัวเนื้อนะครับ ครับ ราคาครับ
รถจะได้เลย